สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน คลิปนี้ติดตามยอดวิว มนต์โอม กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ครับช่วงนี้ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวคลิปดีๆ ที่ช่องมนต์โอมได้นำเสนอ เราไปติดตามยอดวิว ช่องมนต์โอม ดูกันว่า FC ที่ติดตามช่องมนต์โอมนั้น มีจำนวนมากน้อยเพียงใด ซึ่งสถิติข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เรารู้ว่า ความนิยม ช่องมนต์โอม มีความคืบหน้า มีความก้าวหน้าและการเจริญเติบโตของช่องมนต์โอมเป็นอย่างไรบ้าง เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก กินแกงผัก แฮชแท็กมนต์โอม แฮชแท็กลุงพล แฮชแท็กป้าแตน ยอดวิว 8,475 ครั้ง ยอดไลค์ 10,000 ไลค์ คลิปต่อมา ยังได้ยิ้มทุกวัน แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 38,755 ครั้ง ยอดไลค์ 5,900 ไลค์ คลิปต่อมาขึ้นต่อน้ำที่ภู ยอดวิว 69,038 ครั้ง ยอดไลค์ 9,200 ไลค์ คลิปต่อมา เร่งมือ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 14,114 ครั้ง ยอดไลค์ 2,400 ไลค์ คลิปต่อมาฝนมาแล้ว ยอดวิว 43,785 ครั้ง ยอดไลค์ 6,700 ไลค์ คลิปต่อมาหิวกันแล้ว แฮชแท็กมนต์โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กบายมั่งมี แฮชแท็กรูทีนแซบ ยอดวิว 6,864 ครั้ง ยอดไลค์ 1,600 ไลค์ คลิปต่อมาล้างสักหน่อย ยอดวิว 32,025 ครั้ง ยอดไลค์ 6,000 ไลค์ คลิปต่อมา พากินข้าวร้านใด ยอดวิว 51,829 ครั้ง ยอดไลค์ 7,900 ไลค์ คลิปต่อมา รอดู รอเล่น แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว 4,593 ครั้ง ยอดไลค์ 1,000 ไลค์ คลิปต่อมา ขอพ่อลองดูก่อนลูก แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 11,155 ครั้ง ยอดไลค์ 2,300 ไลค์ คลิปต่อมาพักทานข้าว แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว 16,611 ครั้ง ยอดไลค์ 3,800 ไลค์ คลิปต่อมา หมอลำพาเพลิน แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว 13,705 ครั้ง ยอดไลค์ 2,500 ไลค์ ครับสังเกตดูแล้วนะครับ ยอดวิวหลายๆคลิป มีเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชม จำนวนยอดวิวค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ในระดับหลักหมื่น ถือว่าความนิยมช่องมนต์โอมยังคงเหนียวแน่น ยังไงก็คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องมนต์โอมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ